ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านญาติโยมอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยอย่าปล่อยเด็ดขาด อย่าปล่อยให้อารมณ์มันอยู่เหนือความคิด อย่าปล่อยให้ชีวิตมันเลื่อนลอย แล้วก็อย่าปล่อยให้ความเหงาหงอยมันมาครอบงำ อย่าจดจำอดีตที่บอบช้ำจนไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน จงอยู่กับปัจจุบัน นะ เรารู้ให้ไวแล้วปรับให้ทัน รู้จักดีดตัวดีดใจญาติโยม เมื่อใจมันเหงาหงอยเศร้าสร้อยจงดีดตัวดีดใจขึ้นมานะ action มันเท่ากับ reaction ทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นถ้าญาติโยมจะนั่งมัวแต่นั่งเหงาหงอย ได้อะไร ก็ได้เหงาหงอย ถ้าญาติโยมนั่งเศร้าสร้อยก็ได้อะไรก็ได้นั่งเศร้าสร้อย นั่งทุกข์ใจก็ได้นั่งทุกข์ใจ แต่ถ้าเกิดนั่งทำอะไรดีๆในชีวิตเช่นมานั่งใต้ต้นไม้ซึมซับสารพิษชมบรรยากาศต้นไม้ชมนกชมไม้ ฟังเสียงนก ตื่นมาแต่เช้ามาชมบรรยากาศตอนเช้ามาทำสมาธิใต้ต้นไม้ เพื่อที่จะได้ซึมซับสารพิษ แบบนี้สิ ดีกว่าไหมดีกว่าหรือจะตื่นแต่เช้าขึ้นมากราบพระสัก3 ครั้งระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้เป็นที่พึ่งให้ใจเรานั้นได้เป็นที่พึ่งหลังจากนั้นก็ทำสมาธิสัก5 นาที กรองอารมณ์แล้วเติมกำลังใจเพื่อที่จะได้สู้กับชีวิตในวันข้างหน้าต่อไป เมื่อสู้ชีวิตแล้วกลับมาบ้านอาบน้ำกินข้าวเติมพลังกายแล้วทำสมาธิสัก5 นาทีหรือจะเดินจงกรมก็ได้ เดินจงกรมเนี่ยมันได้ทั้งกำลังกายแล้วก็กำลังใจมันหนักแน่นญาติโยม เราต้องดีดตัวดีดใจเราเนี่ยจะไม่ปล่อยให้มันเหงาหงอยแต่เราจะหาวิธีแก้ให้มันดียิ่งขึ้น ต้องมีลูกฮึดญาติโยมฮึดทุกๆวัน ฮึดแล้วแผ่วก็ต้องฮึดต่อฮึดแล้วแผ่วก็ต้องฮึดต่อฮึดทุกๆวันไม่รู้แหละจะก้มหน้าก้มตาฮึดฮึดสู้เข้าไปนักยกน้ำหนักเจอของหนักๆก็ต้องยก เราเจออะไรหนักๆเราก็ต้องฮึด รวบรวมพลังแล้วฮึดแล้วยกขึ้นไป อย่างว่านะญาติโยมนะกำลังใจมันลดอะ แล้วเรายิ่งไปอยู่กับการลดก็ลดสิ หาวิธีเพิ่มสิ ต้องเพิ่มมันขึ้นมาเพิ่มมันขึ้นมาถูกไหม เดินในแนวทางนี้เข้าไป นี่แหละมันเป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้วอย่าปล่อยให้เวลามันล่วงเลยโดยเปล่าประโยชน์จงนำเวลานี้ให้มีคุณค่า จะไปห้องสมุด หาที่เงียบๆโอ้ได้กินหนังสือใหม่ๆแล้วหาแหล่งประเทืองปัญญาใหม่ๆอะไรที่ไม่เคยได้รู้จงไปหารู้ เปลี่ยนโฟกัสจากความเศร้าสร้อยไปเป็นโฟกัสความรู้เอามาอ่านโอ้เราฉลาดขึ้นแล้ววันนี้ ฉลาดทางความรู้ฉลาดทางใจสอนใจตนเท่านั้นแหละเป็นหนทางที่ดีแล้วอย่ามัวแต่เหงาหงอยจะได้แค่เหงาหงอยอย่ามัวแต่เศร้าสร้อยจะได้แค่เศร้าสร้อยแต่ถ้าเริ่มทำสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร